สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ เราแนะนำให้ชมกับบ้านเดี่ยวราคาถูกๆค่ะ บ้านสภาพดีนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกกันก่อนนะคะ ว่าเป็นบ้านมือสองต้องเน้นไปตามสภาพค่ะทุกท่านหลังนี้นะคะ อยู่ในหมู่บ้านฟลอราวิลค่ะ เนื้อที่ขนาด 73 ตารางวาค่ะ บ้านใกล้มีนบุรีนิมิตรใหม่ร่มเกล้าลาดกระบังหนองจอกคูทรายนะคะ เนื้อที่ 73 ตารางวา ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว กว้างขวาง ร่มรื่น น่าอยู่ค่ะ อากาศเย็นสบายด้วยนะคะ ราคา 2,790,000 บาทค่ะ บ้าน 2 ชั้นนะคะ ทุกท่านเป็นบ้านเดี่ยวด้วยนะคะ ทำเลดีค่ะ โครงการอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์ สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ ได้ทางด้านถนนสุวินทวงศ์และถนนฉลองกรุงค่ะ อยู่ใกล้ถนนวงแหวนรอบนอกด้วยนะคะ และสามารถ ไปสนามบินและ Airport Link เพียงระยะเวลาแค่ 30 นาทีก็เดินทางถึงแล้วนะคะ กำลังดำเนินการก่อสร้างโครงการ ปรับปรุงและขยายถนนสุวินทวงศ์เป็น 6 ช่องทางจราจรนะคะ อีกหน่อยอนาคตนี่ ดีแน่นอนทุกท่านดีกว่านี้แน่นอนนะคะ ในอนาคตจะมีโครงการรถไฟฟ้า MRT สายสีชมพูและสายสีส้มด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่สุวินทวงศ์ 38 แขวงลำผักชี เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครค่ะ สนใจกำลังมองหาซื้อบ้านอยู่นะคะ ลองเข้าไปรับชมกันก่อนค่ะ บ้านมือสองพื้นที่กว้างๆราคาถูกๆนะคะ 2,790,000 บาทเท่านั้น ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ เพื่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่นะคะ ทางด้าน JK โนเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ